สวัสดีครับช่องพอซ่านะครับ วันนี้จะพามาเปลี่ยนไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton นะครับใครที่ใช้อยู่ ไฟป้ายทะเบียนขาดนะครับหรืออยากจะเปลี่ยนเป็นหลอด LED นะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทำนะฮะ นะครับอุปกรณ์นะครับไขควงเนี่ยไม่ต้องใช้นะครับถ้าใครใช้ไขควงตัวเล็กๆนี้งัดนะครับโอกาสที่กรอบ กรอบไฟจะแตกได้นะครับไม่ต้องใช้อะไรนะครับใช้มืออย่างเดียวนะครับเพราะว่าผมเห็นในขับ Mitsubishi Triton นะครับเห็นบางท่านนะครับใช้ไขควงงัดนะครับทำให้ขากรอบไฟมันหักนะครับ วิธีง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้ไขควงไม่ใช้อะไรคือตามคู่มือนะครับเขาให้ใช้ไขควงงัดนะครับงัดตรงจุดนี้ตามคู่มือนะครับถ้าถ้าใครเปิดดูคู่มือก็จะเห็นนะครับ จริงๆมันมีวิธีง่ายกว่านั้นครับใช้มือข้างเดียวข้างขวานะครับล้วงเข้าไปข้างหลังไฟไฟป้ายนะครับมันจะมีตัวกดอยู่ตรงนี้นะครับใช้มือขวานะครับล้วงเข้าไปเลย นะครับ นี่ครับอันนี้มือผมนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้นะครับกดนะครับกดทีหนึ่งนะครับเนี่ยจะเห็นมือผมเล็กๆนะครับกดครับ นะครับแค่นี้ ร่วงนะครับ ไม่หัก นะครับ พอกดแล้วเขาก็ เนี่ยครับขยับนะครับ ออกมาครับแบบนี้ง่ายปลอดภัยครับ พอดีเห็นบางท่านนะอยากจะเปลี่ยนเป็นหลอด LED นะครับใช้ไขควงงัดตัวนี้ทำให้ขาหักนะครับงัดไม่เป็น แค่นี้เราก็สามารถถอดนะครับ สามารถถอดไฟมาเปลี่ยนได้แล้วครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นชุดปลั๊กนะครับ เดี๋ยวผมบีบออกสักครู่นะครับก็จะถอดออกมาได้แบบนี้นะครับ นี่หลอดข้างในนะครับหมุนแล้วก็เปลี่ยนเกลียวเข้าไป ถ้าใครอยากจะซื้อหลอด LED มาใส่นะครับหรือว่าหลอดขาดก็สามารถทำเองได้นะครับ วิธีง่ายๆนะครับอย่าใช้ไขควงงัดนะครับ เพราะว่าเห็นแล้วบางท่านงัดมันทำให้ ขาตัวนี้หักนะครับ ไปกดด้านหลังนะครับใช้มือกดตรงนี้นะครับ กดแล้วก็ดันลงแค่นั้นครับง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนหลอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครซื้อหลอด LED มาใส่นะครับก็แนะนำให้เปิดไฟหรี่ก่อนค่อยเอาหลอดมาเสียบนะครับ ถ้าใส่สลับด้านหลอด LED จะไม่ติดนะครับแนะนำให้เปิด ไฟหรี่ก่อนนะครับพอทดลองไฟติดแล้วนะครับก็วิธีการใส่นะครับ ให้ใส่กลับกันนะครับให้ใส่ด้านนี้ก่อนนะครับนี่ครับ มันจะมีตะขอล็อกอยู่ ฝั่งนี้นะครับสังเกต ดันเข้าไปก่อนนะครับ นี่ ดันฝั่งนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กดนะครับกดตามด้วยข้างขวา นะครับ กดแล้วก็ดันขึ้นนะ นี่ครับเสียงแก๊กก็คือ ล็อกเสร็จเรียบร้อย ครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนนะครับแสงก็ประมาณนี้นะครับ ผมใช้หลอดสีขาวเป็นหลอด LED นะครับ นี่ครับ ก็สว่างดูดีกว่าเดิมครับ หลอดละห้าบาทนะครับสามารถซื้อตามร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ได้ครับ ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อท่านผู้ใช้งานไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยครับสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ